น่ารักน่าหยิกซะจริงๆน้องแฝดบีน่าและบรูคลินกาย baby ของคุณแม่นานาและคุณพ่อเวย์ไทเทเนียม ที่ไม่รู้ว่าออกงานบ่อยจนชินหรือเลือดศิลปินของป๊อปปี้กับมัมมี่น่ะแรงเกิน เพราะหนูๆไม่มีท่าทางกลัวคนเยอะเลยสักติสแถมน้องบีน่ายังโชว์ความสามารถให้มาดามได้เก็บมาฝากแฟนๆแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ
บีน่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยิ้มหวานเลยลูก
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ เอ้ยตาหวานปิ๊งปิ๊งตาหวานปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ปิ๊ง ใครเป็นเด็กเท่ยกมือขึ้น เย้
สอนมาดีขนาดนี้ไม่บอกก็รู้ว่าโตขึ้นฝาแฝดคู่นี้น่ะเข้าวงการตามคุณพ่อคุณแม่ชัวร์ป้าบค่ะ